งานนี้นะคะทำเอาวงการนางงามถึงกับไม่ได้พักหายใจกันเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับเรื่องราวของเวทีการประกวด Miss Universe นะคะที่ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมคะทางด้านของเพจพูดได้ไหมพี่จี้นะคะได้มีการออกมาโพสต์ข้อความแถลงการจาก MUO ค่ะคุณผู้ชมโดยมีข้อความค่ะว่ากรีดวงการนางงามพักหายใจหายคอก่อนค่ะหลังจากที่ข่าวลือนะคะเรื่องการเปลี่ยนเจ้าของเวที Miss Universe สะพัดสนั่นหวั่นไหวล่าสุดเนี่ยองค์กร Miss Universe นะคะ Miss Universe Organization ค่ะได้มีการออกมาแถลงการอย่างเป็นทางการเพื่อสยบดราม่านี้แล้วค่ะนี่คือคำชี้แจงจากจักรวาลที่แปลเป็นไทยแบบเข้าใจง่ายค่ะองค์กร Miss Universe นะคะได้ออกมาแถลงการนี้เพื่อตอบสนองต่อการสื่อสารค่ะโพสต์ในโซเชียลมีเดียนะคะแล้วก็รายงานข่าวที่แพร่หลายรวมถึงการเผยแพร่ในประเทศไทยค่ะโดยบริษัท TCG Social Media Group จำกัดนะคะที่ชี้ให้เห็นอย่างไม่ถูกต้องว่าบริษัทดังกล่าวเนี่ยได้ซื้อนะคะหรืออยู่ระหว่างการซื้อสิทธิ์ในการเป็นเจ้าของ Miss Universe Organization ค่ะซึ่งคำกล่าวอ้างเหล่านี้นะคะไม่ถูกต้องแล้วก็ไม่สะท้อนข้อเท็จจริงหรือตำแหน่งอย่างเป็นทางการขององค์กรนางงามจักรวาลค่ะคุณผู้ชมก็แปลว่าที่ลือๆกันนะคะว่า TCG กำลังจะเข้ามาคุมจักรวาลนั้นไม่เป็นความจริงค่ะแม้มีกระแสวิกฤตทางการเงินรุมเร้านะคะแต่ว่าใดๆค่ะคุณผู้ชม MUO เนี่ยก็ยังคงยืนยันนะคะว่าสิทธิ์ในการเป็นเจ้าของเวทีจักรวาลยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงค่ะหรืออยู่ระหว่างการซื้อขายใดๆทั้งสิ้นจบนะคะโดยงานนี้เองนะคะในคำแถลงการอย่างเป็นทางการของ Miss Universe นะคะได้มีข้อความเอาไว้ค่ะว่าองค์กร Miss Universe เนี่ยออกมาชี้แจงข้อกล่าวหาเท็จเกี่ยวกับการเป็นเจ้าของนะคะแล้วก็การควบคุมนั่นเองซึ่งองค์กร Miss Universe ออกแถลงการนี้ค่ะเพื่อตอบสนองต่อการสื่อสารนะคะล่าสุดโพสต์บนโซเชียลมีเดียค่ะแล้วก็รายงานสื่อที่แพร่หลายรวมถึงที่เผยแพร่ในประเทศไทยนะคะโดยบริษัท TCG Social Media Group ซึ่งระบุอย่างไม่ถูกต้องนะคะว่าบริษัทเนี่ยได้ซื้อหรืออยู่ในระหว่างการซื้อสิทธิ์ในองค์กร Miss Universe ค่ะข้อกล่าวอ้างเหล่านี้ไม่ถูกต้องแล้วก็ไม่สะท้อนข้อเท็จจริงนะคะหรือตำแหน่งอย่างเป็นทางการขององค์กร Miss Universe นั่นเองค่ะคุณผู้ชมโอ้โหงานนี้นะคะเรียกได้ว่าทำเอาแฟนๆนางงามเนี่ยถึงกับไม่ได้หยุดพักหายใจกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับเวทีการประกวด Miss Universe ในปีนี้นั่นเองนะคะซึ่งก็มักจะมีประเด็นออกมาให้แฟนๆนางงามเนี่ยได้ติดตามกันอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชมคะส่วนเอาเป็นว่างานนี้นะคะจะเป็นอย่างไรต่อไปหรือข้อเท็จจริงจะเป็นอย่างไรเนี่ยคุณผู้ชมอย่าเพิ่งรีบด่วนตัดสินใจกันไปนะคะก็ต้องรอให้หลายๆฝ่ายเนี่ยออกมาชี้แจงแถลงข้อเท็จจริงกันอีกครั้งละค่ะ